มาเตรียมขวดนมเพื่อป้อนนมเสริมให้เด็กๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะต้องนึ่งขวดนมก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ให้ขวดนมมีเชื้อโรคนะคะ นึ่งได้ไหม ขวดที่เราใช้นะคะ จะใช้ยี่ห้อ tommee tippee นะคะ เป็นรุ่นเด็กเป็นรุ่นโคลิกนะคะ เด็กรุ่นนี้ เราจะมีแบบว่าฐานนมที่ใหญ่เสมือนนมแม่นะคะ เหมือนจุกนมแม่ แล้วก็ขวดสำรองเป็น Dr. Brown นะคะ Dr. Brown อันนี้ก็จะกันโคลิกเหมือนกันของ Dr. Brown นี่คือเขาจะมีแกนข้างในเพื่อดูดอากาศออกเหมือนกัน แต่ว่า ของ tommee tippee นี่คือจะ advance กว่า เพราะว่าจะเป็นรุ่นแบบสำหรับเด็ก ที่จะป้องกันเด็กที่เป็นโรคโคลิกนะคะ คือท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องนะคะ เขาจะมีการระบายอากาศได้ดีมากกว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนใครชอบแบบไหนนะคะ แต่แอดมินชอบตัวนี้ ชอบของ tommee tippee นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อขวดนมของ tommee tippee ซึ่งฐานขวดเขากว้างมาก ต้องซื้อที่อุ่นนมของ tommee tippee เท่านั้นนะคะ ถึงจะใส่กันได้ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นน่ะ เขาจะตรงนี้เขาจะไม่กว้าง จะไม่สามารถใส่ขวดนมของ tommee tippee ได้ ค่ะ ประกอบร่างก็จะเป็นอย่างนี้ พอประกอบร่างแล้วนะ อันนี้ก็เป็นฝาอย่างนี้ ก็จะได้เป็นขวด tommee tippee แบบนี้ นี่ เดี๋ยวมูลฝาก็จะเตี้ยลงจับง่ายอะไรง่าย สบายมือนะคะ เด็กๆก็ดูดได้สบายมาก ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็จะกันพวกแบบท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีมากๆนะคะ ได้เด็กๆได้ไม่ดูดลมเข้าไป อันนี้คือทำการศึกษามานะคะ ศึกษามาจากแบบว่าเพจแม่ๆต่างๆ รีวิวต่างๆ ลองอ่านเองแล้วเลยลองซื้อ2ยี่ห้อนี้มาเปรียบเทียบดู แบบไปๆมายี่ห้อชอบ tommee tippee มากกว่า ยังไงแบบคุณแม่มือใหม่อยากจะทดลองซื้อไปให้เด็กๆก็ลองดูได้นะคะ แอดมินก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ แล้วมัน work ก็อยากมาบอกต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอุ่น เทนมแพะใส่แล้วก็เดี๋ยวมาอุ่นใน tommee tippee ตัวนี้นะคะ เครื่องอุ่นนมของ tommee tippee ร้อนไวมาก อุ่นไวมากนะคะ มียี่ห้อหนึ่งแอดมินซื้อมาขอไม่เอ่ยชื่อละกัน อุ่นแบบว่า 20-30 นาทีก็ยังไม่นมยังไม่อุ่นเลยอะแต่ tommee tippee นี่แบบไม่ถึง 30 วิก็เริ่มมีแบบว่าความอุ่นในนมนะคะ อุณหภูมินมที่แบบไม่เกิน 30 องศาอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็จะได้ดูดนมโดยที่ไม่ต้องดูดเย็นๆ หรือว่าร้อนเกินไปนะคะ ทำให้ไม่สูญเสียคุณค่าอาหารของนมนะคะ อันนี้ก็คือใส่ใจนิดนึงนะ ต่อให้เขาเป็นหมาแล้วก็อยากใส่ใจเขาให้ถึงที่สุดนะคะ ยังไงลองซื้อได้ดูได้นะคะ เซตของ tommee tippee นะคะ นมข้างในร้อนละ แต่เราลองมาวัดหลังมือกันนะคะว่าโอเคไหม แต่เราไปป้อนเด็กๆกันค่ะ
ชอบเหมือนกันใช่ไหมลูกหืม
มันมีโอกาสน้อยมากนะ กับการที่จะได้ทำแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมและคาดหวังอะไรต่อไปต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันต่อไป แล้วก็สนุกดีนะ ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเห็น
ใช่ ใช่เลยค่ะสนุกมากที่จับมันมาได้ด้วย
ใช่ยิ่งซ้อมก็ยิ่งเก่ง
ใช่
แน่นอนว่าไมอามี่เนี่ยจะเหมาะกับเราไหม
โอเค
คุณเหรอ
อืมฉันก็รักคุณค่ะ
There's all different kinds of artists. There's guys who paint, there's guys who sculpt. We're artists because we make a cake.
The cake world's finest artist are back. ฉันลืมไปคริสต์มาสได้ไหมอุ่นมันฉันแบบว่า โอเค ลูกสองคนนี่น่ารักจังเลย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า mathematics.